สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ พ่อกับมาพบมาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิม มื้อนี้มาฮอดหมอชิด2ทางหมอชิด2ที่มีร้าน นี่ครับ signature ของเขตนี่เลย ไก่ปิ้งปิ้งไก่
ใครมาถึงหมอชิดแล้วไม่มากินร้านนี้ถือว่าพลาด
อะไรนี่
กับของทุกอย่าง10 บาทค่ะ
10 บาทครับ
มีเจียวให้พอข้าว5 บาท
ข้าว5 บาทสะอาดสะอ้านครับปกติมาก
เดี๋ยว ปกติคนจะเยอะกว่านี้ช่วงเช้าแล้วก็เที่ยงแต่ว่าตอนนี้เรามาตอนสายๆคนก็จะไม่ค่อยมีแล้ว ส่วนมากจะมีแต่คนมาทำงานค่ะเป็นครอบครัว
นี่ครับ พ่อค้าขายอยู่นี่มาโดนไปไหนแล้วครับ
8 ปีแล้วครับ
8 ปี ได้ดีมันมาครับ
ก็พ่ออยู่ได้
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะครับเนาะคนบ้านเฮาคนอีสานบ้านเฮาครับ
สารคามสารคาม
สารคามน้ำบ่ต้องครับผม <laughs> นี่ครับผม หมอสลับคือคนอีสานเข้าใจคนอีสานแม่นเนี่ย
กินข้าวต้องมีกับต้องมีแจ่ว
กินข้าวต้องมีเกี๊ยว บาทตัวเป็นที่มาของคำว่า
ข้าวโมง
อะไรนะ
ข้าวโมง
<laughs> คำปุ่มปุ่ม นี่จะมีอันนี้กระซิบ ปิ้งปลาลูก มีแหนมปิ้งนะมีปิ้งตับหัวใจ ปิ้งตูด
ไม่ประตูจะ20 บาท
หรือปิ้งหลาก เนี่ยก็มี
นะ
หนัง
กึ๋น
มีเกลือนมีเนื้อ
เนื้อแล้วก็อก
โอ๊ก นี่ครับผัก กินเจียวมีผักมีเจียว
แบบนี้
มีเจียวบักพริกบักพริกเผาพริกยี พริกผง เจียวโอ้น้ำลายแตก <laughs> โอเค
แต่บอกแล้วก็
เจียว เจียวปลาร้า
ไอ้กุ้งจอม
กุ้งจอม
ไอ้ตัวนี้อร่อยมันจะเป็นน้ำพริกหนุ่มแมงดา
น้ำพริกก็มีนะ โอ้โห นี่
ออกดังหิน
ฮะ
มันออกดังหินหิน
ออกดังหินหิน ขออภัยนะพี่น้องเพราะว่าเขาอยู่ข้างถนนจริงๆเลยแบบนี่ครับบรรยากาศหมอชิด2คือ รถก็ไล่เขาไล่ออกคือเป็นการเห็นวิถีชีวิตของมนุษย์เฮาดำรงชีวิตกันแต่ละมื้อ คนบ้านเฮาคนอีสานบ้านเฮาก็ไม่เหตุการณ์ในงานแล้วก็คน ต่างจังหวัด ใส่ชีวิตดำเนินชีวิตใส่รถใส่ถนนพุ่นนะ นี่ครับเป็น signature มื้อแลงมีหมอลำ
อย่างอื่น
วันนี้วันที่5เดือน11คือพฤศจิกายน 2563นี่ครับมาอีกแล้วครับผม ส่วนมากจะเป็นโชเฟอร์รถ มา รับประทานปิ้งไก่ร้านนี้บ่ พอแล้วก็เอาลงมาแล้วขายเป็น8 ปี10 ปีแล้ว นี่รถเขาเจ้าก็สิมากินกันแบบว่า คำว่าบ้านเขาก็สิเป็นอาหารจานด่วนก็ได้อันนี้ด่วนก็จานนี่ มาปุ๊บไปกินปั๊บอ่ะมีแจ่วมีน้ำพริก มีอย่างครับ ว่างๆมาอุดหนุนได้นะพ่ออยู่นี่ตลอด ทุกมื้อ ยอดเลยครับ นี่แหละครับ ผมอยากให้ภาคอีสานบ้านเราเฮ็ดแบบนี้บ้างอะ สุดยอดเลย
ข้าว
เนี่ยเราเขาก็ยืนกินกันจังซี่เลยแบบ เขาเรียกว่าลูกทุ่งลูกทุ่ง อร่อยไหมคะ หันหน้ามาหน่อยสิ
ตื่น
อร่อยมากนะครับเพิ่งตื่นกัน ตายพี่บ้าง <laughs> พอแล้ว
มันมืดอ่ะ
ฮะ
มันมืด
ไม่เป็นไรมันแสงพี่เอาแสงแค่นี้นะโอเคครับ ประมาณมุกนุนพอแล้วได้ครับผม สำหรับคลิปนี้เจี๊ยบจบคลิป
หวง
พอๆกันคลิปต่อไป สบายดี
เดี๋ยวค่ะ
<laughs> เอาคำโปมๆกัน
มักเจียวแมงดา
เจ้าแมงดาโอ้โห <laughs> สบายดีสวัสดีค่ะ